สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาบริจาคชุด PPE นะคะ ที่โรงพยาบาลสนามจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ คือเนื่องจากว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีผู้ติดเชื้อหลายคนนะคะ ก็สิเป็นแบบว่า อันนี้คือเป็นโรงพยาบาลสนามที่ 2 นะคะ ที่แบบตั้งมาใหม่จั่งซี้นะคะ นี่นะคะ นี่ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะมา แล้วเราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นที่แรก โรงพยาบาลสนาม เป็นโรงพยาบาลสนามที่ 2 นะคะ
จากที่ว่าส่งออกจากโรงพยาบาลสนามหรือจะส่งมาเนี่ย
นะคะ มันก็สิเฮ็ดอยู่โรงเรียนนะคะ เป็นโรงพยาบาลสนาม คนไข้น่าจะนอนในตึกนะคะ ในตึกโรงเรียนตึกนี้ พี่ๆ เจ้าหน้าที่ พี่หมอบอกว่าศูนย์พักพิงผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ที่นี่ก็จะแบบว่าอยู่ได้อยู่ประมาณนานอยู่ทุกคน ผู้ใดแบบว่าอยากบริจาคก็บริจาคเข้ามาได้นะคะ เพิ่นบอกว่าอาหารแห้ง ขาดอาหารแห้งนะคะ
แต่ศูนย์นี่ส่วนมากจะพึ่งตัวเจ้าของมากกว่านะ
มาด้วยใจค่ะ
ได้เพิ่มไหม ได้เงินเดือนเพิ่มไหมคะ
บ่ค่ะ
บ่ได้เพิ่มนะคะ ได้แค่เงินเดือนส่ำเงินเดือนพยาบาลปกติ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ก็คือเป็นจิตอาสานะคะ แล้วก็พี่ๆ ทีมงานทุกท่านนะคะ พี่น้อง ผู้ใดที่รับชมอยู่ทางบ้าน ผู้ใดอยากร่วมบริจาคก็สามารถร่วมบริจาคได้นะคะ บริจาคโดยตรงกับตรงนี้ได้เลยบ่แม่
ที่ศูนย์พักคอยค่ะ
นี่ส่งมานี่ได้บ่ ส่ง สมมุติเขาส่งไปรษณีย์มา ส่งมาที่อยู่นี่เลยได้บ่
ได้ค่ะ หรือจะผ่านน้องใบปอก็ได้ค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากร่วมบริจาคนะคะ ตอนนี้ก็สิ่งที่ต้องการมากที่สุด นอกจากชุด PPE ก็คือน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ
หน้ากากอนามัย
หน้ากากอนามัยนะคะ หรือว่าถ้าได้เป็นชุด PPE ด้วยก็ยิ่งดีเนาะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทีมอาสาของเรานะคะ พี่น้องผู้ใดที่รับชมอยู่ทางบ้าน อยากร่วมบริจาค สามารถติดต่อมาตรงป้ายด้านหลังได้เลย หรือว่าติดต่อมาหาปอก็ได้ เดี๋ยวปอจะซอยมาประสานตรงนี้ให้อีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เพราะตรงนี้เป็นจุดที่อยู่ลึกนะคะ แล้วก็บ่ค่อยมีผู้ใดมาแม่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นจุดที่อยู่ลึก บ่ค่อยมีผู้ใดมาบริจาคสิ่งของ เพราะฉะนั้นสิ่งของที่ขาดแคลนก็ค่อนข้างมีหลาย หรือว่าพี่น้องผู้ใดอยากร่วมบริจาคเป็นอาหาร เป็นเครื่องดื่ม อย่างนี้ก็ได้เนาะ ให้ทีมงานจิตอาสาของเฮานำ ให้ทีมงานผู้ป่วยนำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสนใจ ผู้ใดอยู่บริเวณนี้ มีกำลังซอยกันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คุณแม่
นะคะ
คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านบ่ค่อยได้เว้า มีใบปอเว้าอย่างเดียว
ขอบคุณน้องใบปอมากนะคะ ที่นึกถึงพวกเรานะคะ
โอ้ย อยากมาซอยค่ะ อยากมาซอย
ขอบพระคุณมากค่ะ
อันอยากซอยจักอันล้านสองล้านพุ้นละแม่ แต่ไป
สาธุ
ไปเบิ่งเงินในบัญชีแล้วมัน
ไม่เป็นไรค่ะลูก เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้พ่อแม่ก็รู้อยู่ค่ะ
ค่ะ สู้ๆนะคะคุณแม่ค่ะ สู้ๆค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่
เบอร์นี้ก็เป็นเบอร์ของคุณหมอเอ หมอประจำศูนย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มาถึงจุดที่สองกันแล้วนะคะทุกคน นี่ พี่น้องผู้ป่วยก็สิอยู่ในนี้นะคะ ในผ้าเขียวเขาเจ้าค่ะ จุดที่สอง
จำหน่ายออกจากคน วันนี้จำหน่ายออกจากคนสนับ
อ๋อ มื้อนี้ยังไม่ได้จำหน่าย
ไม่ได้จำหน่าย
จ้ะ มีแต่เขา จ้ะ ไปตรวจจ้ะ จ้ะ
แต่ของเขาศูนย์เขาเราจะพาของตำบลไหนนะ
ตำบลโพธิ์ทองค่ะ
โพธิ์ทองอย่างเดียวนะ
มาถึงจุดที่สองกันแล้วนะคะ ผู้ป่วยที่นี่ก็จะมีประมาณ 28 ท่านนะคะ
ใดเบิ่งอยู่ ผู้ใดอยากร่วมบริจาคนะคะ เรียนเชิญได้นะคะ ตอนนี้สิ่งที่ขาดอยู่ก็คือชุด PPE นะคะ เพราะว่าใส่เทื่อนึงแล้วคือถิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอีหยังที่ต้องการมากๆนะคะ มื้อนึงกะส่งข้าวส่งน้ำสามเทื่อ ก็ต้องใส่สามเทื่อจั่งซี้แหมพี่น้อง ใส่สามเทื่อไปส่งข้าวสามเทื่อออกมาก็ถิ่ม
เวลากำจัดขยะอะไรเนี่ย ก็ต้องมีไป ต้องใส่ชุดไป
ใส่ชุด ใส่ชุดเป็นขยะผู้ติดเชื้อ ก็ถิ่มแล้วก็เผาก็
ค่ะ นอกจากใส่ไปส่งข้าวส่งน้ำให้ผู้ป่วยติดเชื้อแล้วก็ยังต้องเอาไปไว้ใส่กำจัดขยะติดเชื้อ เสื้อผ้าหรือว่าเป็นของใช้ของผู้ป่วยจั่งซี้อีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นใส่ละถิ่มเทื่อนึง ผู้ใดอยากร่วมบริจาคเรียนเชิญได้เด้อค่ะ ชุด PPE นะคะ ต้องการอย่างเยอะเลยนะคะ ผู้ใดมีหม่องแหล่งผลิตกะสั่งมาบริจาคได้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สั่งไปโอ้โห สุดเลย